สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบท มาทำไม มาทำไมเพื่อนๆ ยายจะมาเก็บกระเทียมป่านี่ <laughs> มาเก็บกระเทียมป่าในสวนเราเองนะคะ ในบ้าน อยากกิน มันยังไม่โตอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเล็มเอาหน่อย จะกินน้ำพริกปลากระป๋องวันนี้ ถ้าเราไปเก็บที่ป่าเราก็จะตัดออกมาทั้งนี้มันก็ได้เยอะเนาะ แต่อันนี้ยายไม่อยากตัดเพราะว่า เดี๋ยวมันจะออกดอกมา นี่เห็นไหมดอกมัน ถ้าตัดมันก็ไม่มีดอก ยายไม่อยากตัดเพราะว่าเดี๋ยวรอให้มันขยาย พอมันออกดอกแล้วมันก็ร่วงเห็นไหมนี่ ขึ้นมาเต็มเลยนี่เห็นไหมนี่ ต่อไปยายไม่ต้องไปเก็บในป่าแล้ว ไปอยู่ดีแหละ <laughs> ไปถ่ายคลิปให้ FC ดู ขอเก็บแต่ใบนะคะ จะเก็บช้าหน่อยนะคะ แต่อยากกินทำไงได้ ตัดแล้วเขาก็ไม่ขึ้นมาใหม่นะ มันไม่เหมือนบาง ผักบางอย่างเนาะ ตัดปุ๊บเขาก็ขึ้นมาใหม่ อันนี้ตัดแล้วไม่ขึ้นนะ ตัดก็ หมดพอดี ต้นหนึ่งมันมีกี่ใบไม่รู้ ยายไม่เคยได้นับดี 3-4 ใบแล้วมั้งต้นหนึ่งอะ ถ้าในป่าเราตัดลงไปลึกๆหน่อยมันก็ได้ต้นมันมาด้วยเนาะ อันนี้เอาแต่ใบ เด็ดเอาแต่ใบนี่แหละ เพราะความอยากกิน ส่วนมากยังไม่ค่อยได้เก็บหรอกในบ้านน่ะ แต่ปีนี้ไม่ได้ มันยังน้อยอยู่ เขายังไม่ไป เพื่อนยายยังไม่ไป เขาบอกว่าเดี๋ยว รอดู อาทิตย์หน้า ตอนนี้แดดร้อน อากาศร้อนๆ น่าจะโตกว่านี้แล้วมั้งเนี่ย ไปเพื่อนๆ นี่ แค่พอหายอยาก <laughs> ไป นี่นะคะ ได้เวลาเอาของเก่ามากิน อันนี้ก็คือพริก พริกที่ยาย ตำไว้ปีที่แล้วนะคะ พริกเขียว คั่วหอม คั่วกระเทียม แล้วก็ตำเนาะ ส่วนอันนี้พริกดอง เนาะ นี่ มา ยายจะทำน้ำพริกปลากระป๋อง ปกติยายจะยำเนาะ แต่วันนี้จะทำน้ำพริก ก็ทำเหมือนน้ำพริกปลาทูอะไรนี่แหละ ปนกันใส่อันนี้ลงไป แล้วก็ปรุงรสด้วยมะนาว น้ำปลาร้า ผงนัว ก็ได้แล้วเนาะ ผัก น้ำพริกปลากระป๋องนะคะ บีบมะนาว ใส่ปลาร้าลงไป ยายจะใส่ปลาร้า สดนี้ด้วยนะคะ น้ำพริกปลาร้าของยาย ง่ายๆสไตล์ยายตะนะคะ ผงนัวใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ปลากระป๋องมันเข้มข้นแล้ว อันนี้ไว้กินเป็นผักไม่ต้องใส่ลงไป ไม่ค่อยเผ็ดก็กินพริกนี่แทน นี่นะคะเสร็จแล้ว พริกมันเป็นพริกอ่อนเนาะเพื่อนๆที่ยายเก็บมันไม่แดงยายเก็บแล้วยายก็มาคั่ว แล้วก็ตำแล้วก็แช่แข็งไว้ส่วนอันนี้ก็ มีทั้ง อ่อนมีทั้งเผ็ดเนาะ ไปกินกัน สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมากินข้าวกันโอ้ยวันนี้มากินฟังเสียงนกนะ ได้ยินเสียงนกปะ กินแค่นี้แหละยาย ไม่เอาอะไรมากมาย พริกดอง เปรี้ยวๆหวานๆอร่อย แต่เนี่ยจะกินอันเนี้ย เตรียมปลา ยายไม่รู้ว่ามันชัดเปล่าเนาะ ถ้ามันอยู่ในร่มมันชัดดีเนาะ มองไม่เห็นเนาะ น่าเสียดายมากเลย ต้องรอวันไหน ต้องรอวันไหนไม่มีแดดเด้อ อันนี้กินได้ทั้งใบเลย ใบเขาอ่อน กระเทียมป่าอร่อยมากเลยเพื่อนๆกระเทียมป่า หมุนกลับค่ะ <laughs> หมุน เมื่อกี้ตั้งกล้องด้านนู้น หันหน้าไปหน้าบ้าน อันนี้หันมาทางนี้มา <laughs> กว่าจะได้เนาะ อันนี้เขายังชั่วหน่อยไม่ค่อยสะท้อนนะ มา ไปไหนก็พกติดตัวไปด้วยนะคะ ซื้อเตาแก๊สมาแล้ว ซื้อแก๊สมาแล้ว แก๊สหมด เดี๋ยวพามาต้มก๋วยเตี๋ยวกินในสวนอีก โรแมนติกแท้ อร่อยอร่อยอร่อย ฟินฟิน โอ้ยด้านโน้นดอกไม้เยอะมากเลย เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะเพื่อนดู ดูเนาะ ถ้ามัน มองเห็นแบบอย่างนี้นะโอ้ยโรแมนติกมากเลยนะ นี่ ดูดิ นู่นเนี่ย อะไรมันจะฟินขนาดนั้น นี่นะคะ กินข้าว เนาะ น่าเสียดายมันมองไม่เห็น แดดมันสะท้อนแดดมันสะท้อน ลองซูมให้ดูหน่อย ชุย ดอกดารารัตน์นะคะ ใหญ่ก็บอกอยู่ทุกคลิปทุกคลิปแต่บางคนเขาก็ดู คลิปไม่จบเนาะ ก็ดอกอะไรดอกอะไร <laughs> ดอกดารารัตน์นะคะคุณเพื่อน เห็นไหมโอ้โหสุดยอดเลยเนาะเพื่อน นั่งกินข้าวในดงดอกไม้ฟังเสียงนกร้องเกี้ยวเจ้าโอ้โห สุดจะฟิน ไม่รู้จะบรรยายไงไม่รู้จะบรรยายยังไงแล้ว เนาะ มันสวยจริงๆแหละโอ้ยนี่แหละความสุขอยู่รอบด้านนี่แหละ มากินต่อเพื่อนๆโอ้ย ชมวิวชมบรรยากาศแล้วก็กินต่อ น่าเสียดายอินเทอร์เน็ตมาไม่ถึงนี่นะ มาถึงนี่จะนั่งไลฟ์สดตรงนี้นะ ไลฟ์สดขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก๋วยเตี๋ยวน่ะ มีเส้นบะหมี่ออกมาแล้วนะคะ ใครสนใจ ทักทาย ทักแชทได้นะคะ มี ออกใหม่เส้นบะหมี่นะเพื่อนๆบะหมี่นะ ที่ขายอยู่ทุกวันนี้มีเส้นหมี่กับเส้นเล็กแต่เดี๋ยวนี้มันมีเส้นบะหมี่มาแล้วนะคะ ราคาจะต่างกันนิดนึง คนซื้อเนี่ยยายนั่นแหละซื้อราคาต่างกันนิดนึงแต่คนซื้อ10ห่อราคาเท่าเดิม ถ้าซื้อ10ห่อนะ ถ้าซื้อไม่ถึง10ห่อ แพงกว่าเดิมนิดนึง เส้นบะหมี่ เริ่มมีชีวิตชีวาแล้ว หญ้าก็เริ่มขึ้นแล้วดอกไม้ก็เริ่มขึ้นแล้ว ต้นไม้ก็เริ่มผลิใบแล้ว พรุ่งนี้กินอะไรเพื่อนๆ <laughs> พรุ่งนี้กินอะไร <laughs> อยากกินขนมจีนน้ำยา แล้วกินข้าวเสร็จไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่ายายว่าจะไปปลูก ผลไม้ต้นผลไม้ ป่ะเพื่อนๆป่ะ กินเยอะไม่ได้ เดี๋ยวไลฟ์สดกินต่ออีก ไม่รู้นะสำหรับยายบางคนเขาชอบเอาไปผัดยายชอบกินดิบ ป่ะ อร่อย บ๊ายบายคิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกนะเพื่อน ช่วงที่มันบานเราก็ต้องมาเก็บ บรรยากาศไว้เนาะ ดูเดี๋ยว อันนี้มันอยู่ในร่มมันมองเห็นเนาะ นะถ้ามองไว้ข้างโน้นมันมองไม่เห็นเนาะ เห็นนิดนิดเนาะ